สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนปั๊มหัวใจ TikTok กันนั่นเองเนาะ ก็ หรือปั๊มไลค์นั่นแหละนะครับง่ายๆเลยก็ติ๊กถูกตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมกดหัวใจไว้ก่อนนะครับ1ดวงนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้แหละวิดีโอแรกนี่แหละก็ทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูเลยเนาะก็อย่างแรกนะครับเข้า Google นะครับพิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ แล้วก็เว็บไซต์อยู่แรกเลยให้คลิกเข้าไปเลย ก็มาถึงหน้าต่างนี้ครับกรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับสำหรับคนมีแล้วนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลนะครับรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านเนาะถ้ากรอกครบถ้วนแล้วนะครับก็ติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ ก็พอสมัครแล้วนะไปลงชื่อเขาใช้กันเลย ลงชื่อเขาใช้เลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM ของเรานั่นเองเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนตรงมาหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ ก็ให้ดูกันได้เลยนะครับมี4แพลตฟอร์มหลักๆเลยมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยสามารถดูกันได้เลยเนาะก็นี้ผมจะมา สอนนะครับปั๊มไลค์เนาะก็ไปที่ TikTok บริการแนะนำนะครับ แล้วก็ให้เลือกดูตรงบริการนะครับ ก็เป็นคนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับปั๊มคนถูกใจนะครับมีแชร์นะครับมีบันทึกอะไรต่างๆเลยครับให้เลือกกันได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะมานี่นะครับปั๊ม คนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับเร็วและถูกนะ พอเลือกบริการแล้วนะครับไปอ่านคำอธิบายตรงนี้ด้วยนะครับที่ผมไฮไลท์ไว้เนาะ ก็อ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็คือลิงก์วิดีโอที่เราทำการปั๊มนั่นเองเนาะก็กดไปที่วิดีโอเรานะครับแล้วกด Copy ได้เลยข้างบน แล้วก็วางได้เลยนะครับพอวางแล้วนะครับก็ดูปริมาณนะครับขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับสูงสุดนะครับ 100,000 เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะปั๊ม สัก50ละกันนะครับอันนี้เนาะ ก็พอค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ 1.95 นะครับก็เฉลี่ย2บาทเนาะอันนี้ก็ให้ทำการสั่งซื้อได้เลย พอสั่งซื้อแล้วนะครับก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วขึ้นหน้าต่างเขียวๆงี้ครับให้ทำการรอไลค์ขึ้นได้เลยเนาะอันนี้เนาะ ก็เสร็จแล้วนะครับระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมพาไปทัวร์เว็บไซต์กันก่อนนะครับก็ หัวข้อแรกนะครับประวัติการสั่งซื้อเนาะก็จะมีรหัสออเดอร์บอกนะครับแล้วก็มีสถานะบอกเนาะ ที่เหลืออยู่50นะครับแล้วก็มีการบริการบอกนะครับว่าเราซื้ออะไรไปนะครับมีราคาบอกด้วยและมีลิงก์ของเราด้วยนะครับ ก็ประวัติการสั่งซื้อก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็มาดูประวัติย้อนหลังกันได้เลย ก็หัวข้อต่อไปนะครับเป็นเติมเงินการเติมเงินนะครับมีอยู่5ช่องทางกันเลยนะครับมีสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet นะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นะครับเดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดูนะครับกรอกจำนวนเงินลงไปนะครับกดเติมเงินนะครับ พอเติมเงินแล้วนะครับ หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ จะเด้งขวาบนตรงนี้นะครับ ให้ทำการรอ 1-2 นาทีเองนะครับ รวดเร็วมากๆเลยนะครับ พอได้เงินแล้วก็ไปดูการบริการกันต่อเลย การบริการนะครับ ก็จะมีต่างๆมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกสรรกันได้เลยเนาะ ก็ถ้าถูกใจอันไหนนะครับ ติ๊กดาวด้านซ้ายนะครับ ดูรายละเอียดด้านขวานะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยอันนี้ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ อ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับ ตรงรายละเอียดหรือว่าออเดอร์มีปัญหาอะไรต่างๆนานานะครับ ก็สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงเนาะ ก็เป็นช่องทาง LINE นะครับ LINE @KMM-TH นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะไม่อยากแอดไลน์หรือไม่สะดวกทางไลน์จริงๆนะครับ ก็มีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะคอยตอบเพื่อนๆอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องไปเนาะ แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งตั๋วได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์เขาจะตอบเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็วนะครับ ขอเติมยอดลด หรือว่าขอยกเลิกนะครับ สามารถทำรายการได้เลย ก็หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ การ copy ลิงก์ของคุณนะครับ ส่งให้เพื่อนอัตราค่าแนะนำนะครับ ได้ 5% กันเลยทีเดียวเนาะอันนี้ และผมก็จะไปดูไลฟ์ผมแล้วนะครับว่าขึ้นกันหรือยังเนาะ ก็ผมก็แนะนำเว็บไซต์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หมดแล้วเนาะ ก็ไปดูไลฟ์กันเลยนะครับ วิดีโอแรกเนาะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ไลฟ์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ทั้งหนึ่งที ไลฟ์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะทยอยขึ้นจนเต็มกันเลยเนาะ แต่นี่น่าจะเต็มแล้วแหละ เพราะผมปั๊มไป 50 เองเนาะ ก็เขาก็แถมมาอีก 30 กว่าไลค์เลยนะ ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้บริการเนาะ เว็บไซต์ KMM นะครับ มีต่างๆมากมายเลย มีหลายแพลตฟอร์มด้วย ก็เดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ